มึงเออแต่กูก็อยู่ตีก็ตำนังตีน้อยแกลงการรัฐตรงนี้อ่าอันตีก็ตำนังเออ ในมึงปากเลยที่โตเจียงล่อล่อเจียงมันหนาที่ปลุม หันเจียงให้ชัดเจน
อืม
เพราะนั้นอาจารย์จัดได้ได้กูปากเลย
บริษัทสง่ามงคลครีมจำกัด ภูมิใจเสนอ ละครรักโรแมนติกเรื่อง
รักโรแมนติกเรื่องไร
ฆ่าล้างโลก
รักกันป่าดอย มาต้นชอบตัวไหน
ดึกสงัดของเช้าวันหนึ่ง มีชายแก่ในวัยหนุ่มผู้หนึ่ง
ไอ้ร้อย
ขี่ม้าดำตัวสีขาวผ่านมาตรงนี้ พระเอกหนุ่ม เมื่อมาเจอกับคู่อริที่เคยทะเลาะกันมา เขามีความโกรธแค้น ก็เลยชักดาบออกมายิง
น้ำใต้โห้งยิงกับดาบ
ยิงไปหนึ่งนัดซ้อนๆพระเอก มันนึกได้ว่าเราทำความผิดแล้ว กลัวเจ้าหน้าที่จะดำเนินทางกฎหมาย ก็เลยตัดสินใจวิ่งขึ้นบนปลายไม้ ไปฉวยเอากิ่งตายนึกว่ากิ่งพุก หล่นลงมาในหนองแห้งน้ำคุ้ง
เดี๋ยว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 ตี แล้วน้องแห้งแล้วน้ำกุ้ง พระเอกเดี๋ยวใจป้าอะไรกันอ้าว ยังกันเลยจะได้ป้าตกใจนายไงผมสร้างได้ต้มหัวป้า นั่งจะเริ่มนี้
พระเอกหนุ่ม เมื่อพลัดตกลงมาในหนองน้ำนั้น ก็หาวิธีการที่จะออกจากหนองน้ำนี้ได้ พระเอกหนุ่มของเรา ตัดสินใจลุกขึ้นได้นั่งวิ่ง
นั่งวิ่งเดี๋ยว ให้ไรนั่งวิ่ง ให้ไรนั่งวิ่งทอดนี่ แล้วทอดกันทอดพวกนั่งวิ่ง แล้วไม่ไปปากด้วย
ลุกขึ้นได้ถอด
รู้ตายโอ้ เออนั่งวิ่งเออ
ลุกขึ้นได้นั่งวิ่ง เขาวิ่งออกจากหนองน้ำมาประมาณสิบเมตร ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
ให้ได้แก่เจ้นั่นว่าทอดนะเห็นไปได้ติ้งกิโลละ เปลี่ยนก็เปื่อ
พระเอก เขาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาทั้งวันแล้ว พระตะวันใกล้จะตกดิน พระเอกหนุ่มของเราก็เดินมาเจอต้นมะพร้าวหลายต้นเป็นทิวแถว แต่มันแปลกมาก แปลกตรงที่ว่าบนต้นมะพร้าวมันไม่มีลูกขนุนเลย
อ๋อ เปล่าได้นุ่นขึ้นโยมันรู้หลอกปลาไปกินมั้งอ่ะหลอกปลาไปกิน
พระเอกเขาอยากจะกินน้ำมะพร้าวแก้กระหาย เขาก็เลยตัดสินใจปรับลง โหลดขึ้น ปรับลง โหลดขึ้น
มึงปลูกเปล่าของตาปลายไว้หลังเออ ฮะ
แล้วความพยายามของเขาก็มาถึงจุดสุดท้าย แล้วเขาก็ไม่สำเร็จ เขาลงมายืนบ่นพึมพำอยู่คนเดียวว่าแม่ ฉันก็จะไม่ได้กินน้ำมะพร้าว ไม่มีทาง ไม่มีทาง ลิงที่อยู่บนปลายพร้าวก็เลยเอ่ยขึ้นมาว่า
ขึ้นมาในตับระเบิดนี่ทางกองลุยแหกก่อนว่าเล่น กูยิงตายตั้งลิงกับปลายเอกตัน โรปี้ไอ้ไรก็ อย่าอย่าไปตาไก่โต้แต่แกมันเตี้ยซื้อแล้วซื้อแล้วกูเล่นซื้อแล้ว
จนจริงเออ ตึงไปหาแม่มั่งมาไม่คนเราน้องเปียกเออความกตัญญูต่อพ่อแม่นี่เป็นเครื่องไม้คนดี คนกตัญญูต้องนำไม่เลยตกไหวไม่ไม้ไปไหนก็คุณยอมรับ นายพูนแก้วนี่รักแม่ครับวันที่ที่บอกที่ผ่านมาผมซื้อรถตีบกันหนึ่งสามพันเจ็ดเอาไปไหนอ่ะใบความมั่มปั่นเพื่อแม่ ปั่นปั่นขึ้นกวนไม่รอดให้แม่รุ่น ใบความมุนรุ่นเพื่อลูก รุ่นรุ่นแม่เป็นล่มกลางกวนเดียนใบความมามเดินหาแม่ฮะ ใช่เดินไม่รอดแล้วล่ะแม่ คนเราต้องรักกับแม่จริง เฮ้อการว่าโยกับแม่นี่มีความทุกข์กับข้าวไม่มีก้องไก่ร้อยจากของแม่จริง และปีเอกติดกับข้าวแม่เลี้ยงต้องกินตลอดมึงรักไหมเปียกกับแม่ใช่ใช่ใช่ อ๋อ